แค่นะคะพี่ป้านะคะเท่านั้นวันนี้เรามีเยาวชนตัวจิ๋วด้วยนะคะเขามีหน้าที่พิเศษต้องขอต้อนรับท่านผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศท่านพรพลเอกอรรถพร เขามีอะไรบ้างนะคะเพราะว่าเราจะได้เกียรตินะคะจากท่านประธานวิสาหกิจชุมชน
ชีวิต ที่ทอผ้าจริงๆก็ประมาณ เจ็ดสิบนะคะแล้วก็แปรรูปแล้วก็ให้คนที่ช่วยงานที่เห็นชัดเจนก็คือหญิงสาวชาวนาหมื่นศรีเขาจะทอผ้าให้คนที่เขารักก็คือคนเขาจะแต่งงานด้วยนะคะและอันที่สองก็คือทอไว้ให้ลูกชายบวชได้นำเรียนให้ดูว่าคุณยายผมก็จะเป็นครูผ้าเหมือนกันก็จะได้รับ เป็นเชิดชูเกียรตินะคะก็จะเป็น ครูกุศลนะคะท่านเสียชีวิตเมื่อปีพศสองพันสิ่งที่ให้มันเป็น ยาใจแล้วก็ยาไส้นะคะเพราะว่าไม่งั้นเราอยู่ไม่ได้ สังคมปัจจุบันการตลาด
ศิลปะหัตถกรรมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ของทางสสปของเราซึ่งท่านเป็นผู้สืบสาน ไปเลยค่ะโบกไม้โบกมือเลยนะคะ มาเดี๋ยวจะได้เชิญชวนทุกคนมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะเดี๋ยวขอเชิญนะคะอีกสักครู่มากล้องด้านหน้าเรากินได้เลยนะคะ ตอนนี้ทั้งภาพนิ่งแล้วก็แนะนำไปด้วยนะคะแต่ละลาย
กี่เขาเรียกว่าหูหรือว่าหู ใช่ค่ะมันจะเป็นแบบค่ะเดี๋ยวด้านบนก็จะไปกับกางเกงนะคะก็เลยทำสีนี้แต่ว่าอาจจะย้อม ย้อม มันจะง่ายกว่าแต่ว่าใช้เทคนิคโบราณเหมือนสมัยก่อนนะคะก็ใช้กระสวยสามกระสวยแล้วก็วิธีการก็คือต้องขึ้นกระสวยทุกครั้งไม่ต้องยกจริงๆแล้วนู้นมันต้องยกต้องต่อแต่นี้น้องก็ทำแบบ ก็คือพัฒนามาก็คือเรียนรู้มา สักสี่ห้าปีแล้วค่ะคือทั้งหมดที่ทำด้วยด้วยหูอะค่ะมันจะราคาค่อนข้างจะสูงนะคะ ก็เลยทำก็เลยคนทำก็ต้องมีสมาธิต้องตั้งใจทำเพราะว่าอะไรมันผิด ค่ะผิดไม่ได้พลาด แต่ว่านี้ขอเชิญขึ้นด้านบน
ได้ค่ะเดี๋ยวตอนนี้เราจะพาทุกท่านขึ้นไปนะคะด้านบนซึ่งเป็น
ที่จริงสาวสามคนนะคะ สืบทอดสายย่าง งานผ้า นะคะก็คืองานผ้าแล้วก็งานครูเดินนะคะก็เลยทำมาตั้งแต่นั้นมาแล้วก็เป็นจริงดังที่ท่านพูดอะค่ะ ค่ะดูได้สองด้านนะคะอันนี้อันนี้นะคะก็จะเป็นอันนี้คือมันเป็นความลับที่เราใส่ทุกอย่างลงไปนะคะ จะพยายามเน้นเรื่องนี้เป็นหลัก เพราะว่าเพราะอะไรเพราะว่ามัน
เราจะพามา ดูว่าจะมีอะไรบ้างนะคะในนี้เอกลักษณ์แรกก็คือสีแดงเหลืองสีสีแดงคู่สีเหลืองค่ะ เอกลักษณ์ที่สองนะคะก็คือลายที่ค่ะ ก็จะมีนี้นะคะแล้วก็มีทั้งหมดเลยค่ะจะเป็นลายผ้าค่ะ เดี๋ยวเชิญทางที่สองได้เลยค่ะ ผ้าถุงผืนนี้มีเรื่องเล่าค่ะเดินตามแล้วพูดว่าผ้าถุงสวยจังขอไปกินกับข้าวด้วยจะได้ไหมก็ให้ไปคิดกันเอาเองนะคะว่าจะเป็นยังไงต่อไป
นี่คือเรื่องเล่าที่มันเป็นวิถีชีวิตของชาวนาหมื่นศรีหรือว่าของปู่ย่าตาทวดของผู้ตกหมึกนะคะ ก็ผ้าแต่ละผืนมันมีวิถีชีวิตของเขานะคะ ก็ผ้าผืนนี้ผืนที่ทำยากสุดก็คือลายแก้วชิงดวงค่ะ นี่นะคะลายแก้วชิงดวงทำยากสุด มันจะดูแล้วว่าจะง่าย แต่ว่ามันเป็นการยกการยกผ้าของนาหมื่นศรีก็คือกว่าจะแกะลวดลายนี้ได้นะคะ น้องๆก็สองคนที่แกะลวดลายนี้ได้ก็ประมาณใช้เวลาสองปีนะคะคือใช้วิถีของตัวเองคือทดสอบตัวเอง มีอาจารย์มาสอนพื้นฐานให้เล็กน้อย แต่ว่ามันก็ไม่ได้ตามที่เขาก็ยังไม่เข้าใจแต่ว่าก็ทำนะคะนั่งทำทอผ้าจนกว่าชีวิต ไปโรงพยาบาลแล้วคือก็กลับมาเลยวัด
ที่แต่งงานกับเจ้าบ่าวค่ะ ผ้าผืนที่สองคือผ้าห่มค่ะแม่จะทอเตรียมไว้สำหรับพี่ชายที่ไปบวชเป็นเจ้าหน้าตอนตอนบวชค่ะ ผ้าผืนที่สามนะคะคือผ้าพันช้าง ย่าหรือยายจะทอไว้สองผืนให้คุณมีและสามีค่ะ เมื่อเสียชีวิตก็จะเป็นผ้าจากโลกค่ะ
อันนี้นะคะก็จะเป็นผ้าที่ใช้ในวิถีชีวิตสมัยก่อน
ของที่เราเองค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นผ้าทั่วไปค่ะยกเว้น ลายเม็ด
ลายราชวัตรห้องนะคะ แต่ว่าที่สุราษฎร์เรียกว่าลายราชวัตรโคมทีนี้ที่ต้องบอกก็คือองค์ศิลปเรียค่ะท่านอยากได้ลายนี้เก็บไว้ก็คือแต่ว่าก็ยังทำอยู่ ไม่ไม่มากนักก็ยังทำอยู่ค่ะ
ต่อไปนะคะตรงนี้นะคะก็จะเป็นผ้าสามผืนของยายฝ้ายสุดโค้งค่ะ เรื่องนี้เกิดจากยายฝ้าย
ก็เก็บ
แล้วตอนนี้ก็ต้องขึ้นก่อน
ค่ะ อ๋อนี่ไง เออยิงเข้าไปกระต๊อกเข้าไปเอาอันนี้ออกนิดนึง
คือกิจกรรมวันนี้เนี่ยเราจะนำพาสื่อมวลชนจากส่วนกลาง ประมาณ สามสิบ สื่อแหล่งข่าวนะครับ เพื่อเข้ามาได้เยี่ยมชมกับชุมชนที่ทำงานศิลปหัตถกรรม อย่างเช่นมาที่ชุมชนผ้าทอนาหมื่นศรี หรือว่าจะไปที่ชุมชนจักสานเตยปาหนัน นะครับ เพื่อที่จะให้วัตถุประสงค์สำคัญต้องการที่จะให้สื่อมวลชนจากส่วนกลางได้เห็นสภาพความเป็นอยู่ ได้เห็นวิถีชีวิตของชาวชุมชนในแต่ละพื้นที่แล้วก็ไปช่วยกันทำข่าว ช่วยกันทำให้คนทั่วประเทศได้รู้จักนะครับ จะได้เท่ากับเป็นแรงสนับสนุนจากคนทั่วประเทศ ในขณะเดียวกัน ทางสสปเองเราทางศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็จะมาเก็บปัญหา ต่างๆของแต่ละชุมชนที่เรามาชม เพื่อที่จะได้ไปวางแผนในการที่จะมาสร้างสรรค์หรือว่าส่งเสริมหรือว่าแก้ปัญหาในเรื่องต่างๆ เพื่อให้ชุมชนหัตถกรรมสามารถยืนอยู่ได้อย่างยั่งยืนจริงๆ
ครับการต่อยอดนี่มีการเพิ่มทุนลงทุนอะไรไหมครับหากจะต้องใช้
เอ่อมันดูมันเราดูในหลายรูปแบบฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการต่อยอดการพัฒนาผลิตภัณฑ์ การต่อยอดทางการตลาด หรือถ้ามีความจำเป็นก็ ภารกิจของเรามีถึงการให้ทุนได้ด้วยครับ
คิดว่าการลงมาครั้งนี้จะได้ผลกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
จากที่เราเคยลงไปแต่ละที่แต่ละพื้นที่เนี่ยก็สามารถที่ทำให้ชุมชนตรงนั้นเนี่ย เอ่อผ่านวิกฤต ในช่วงต่างๆได้อย่างดี แล้วก็เชื่อมั่นว่าความแข็งแกร่งของที่เป็นพื้นฐานของชุมชนเนี่ย จะทำให้ เราสามารถที่เข้ามาร่วมงานและสามารถที่จะสร้างความสำเร็จให้กับชุมชนต่อไปได้ครับ
ด้านทุนรอนก็มีใช่ไหมครับ
ด้านทุนรอนเราก็จะเราเราเรามีวิธีการที่จะบริหารทุนหลายอย่างฮะ ฮะ
ถ่ายรูปหน่อยนะครับ ไม่เป็นไรคุณครูธรรมชาติเลย สวยอยู่แล้วสวยอยู่แล้ว
อีชวนชวนมันไอ้นี่
ยากงมันยากลุ่มมันนึงไว้
บอกแล้วนะครับ เตรียมตัวครับมาแล้วครับ
วันนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านนะคะก็สวัสดีท่านผอ.พลพล ความรู้ต่างๆมากมายนะคะก็ขอ ต้อนรับที่ริมฝั่งอันดามันแล้วนะคะก็จะเป็นแหล่งของต้นเตยปาหนันนะคะซึ่งดั้งเดิมต่างๆนะคะหรือว่า อันนี้ใส่ทองอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ค่ะก็จะมีหลากหลายเรื่องปูทับอีกทีหนึ่งเพื่อจะให้ไม่มีของตกลงลงร่องกระดานนะคะแต่ปัจจุบันค่ะมันจะ ทำยากแล้วก็หลายวันกว่าจะได้เป็นเส้นใยแล้วก็ออเดอร์จะรับออเดอร์อาจจะว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะคะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าหลายๆท่าน
นะครับคุณอุดร นี่ดรวรรณศิลป์นะครับเป็นดรทางด้านเศรษฐศาสตร์ปีนี้แล้วก็ยังพาทีมงานมาอีกคนนะฮะ มีคุณภาวีวี เอ่อสื่อหนังสือพิมพ์สื่อออนไลน์ นะครับก็เป็นการช่วยทำให้ชุมชนเป็นที่รู้จักอย่างหนึ่ง แต่ยังไงก็แล้วแต่มหกรรมชุมชนเนี่ยเดินหน้าแล้วก็เกิดรายได้ที่แท้จริงให้กับชาวบ้าน นะครับอันนี้ก็ก็จะเป็นในช่วงสุดท้ายที่เราจะคุยได้คุยกัน เพราะว่าเพราะว่าหลายๆท่านอาจจะเห็นคล้ายๆกันนะ ใครเคยใช้กระจูดในผมว่ามีอ๋อ โอเคนั่นเป็นหลักว่ามีผู้ขาดอีกคนหนึ่งที่ดรเก่งเพราะว่าอุตสาห์ที่เราเป็นว่าไปขึ้นลาน่ะ มันไม่ขึ้นจริงไหม
เวลาเราตัดเราก็จะตัดเฉพาะเป็นหยวกนะคะก็จะแตกมาละ มาใหม่ซึ่งเป็นกระบวนการที่ สามารถขยายพันธุ์ได้ในตัวเองค่ะซึ่งจะขยายพันธุ์ได้เร็วนะคะพอเราตัดเป็นกอมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมา อย่างอันนี้หันทางนี้อันนี้หันทางนี้ถ้าเราทำ เลยอ่ะถ้าเราไม่แกะออกก่อนเลย เลยมันต้องอาศัยความ ความอดทนจริงๆเลยนะต้องไม่กลัวด้วยค่ะยิ่งเราไปหาในป่าเนี่ยจะยากกว่านี้ เดี๋ยวเราจะเอาอีกขั้นตอนนึงค่ะมันจะออกพร้อมกันเนี่ยค่ะกระบวนการชุดตรงนี้เป็นที่นี่จะใช้วิธีการลนเพราะว่ามันจะลนจนมันนิ่มมันอย่างนี้ค่ะ อ่า ค่ะพอลนแล้วก็จะนิ่ม เราจะมีความนิ่มนิ่มนะคะเนี่ยค่ะนี่ระวังร้อน ไม่ไม่ค่ะไม่ ค่ะเนี่ยค่ะที่ผอถ้าถาม แล้วแต่ว่าเราอาจจะเลือกว่าเราจะเอาขนาดไหนค่ะอันนี้เราจะใช้ต่อที่ประมาณห้ามิลทำกระเป๋าอย่างที่ที่ใช้กระบวนการเนี่ยเตยหนึ่งใบนะคะเตยหนึ่งใบอ่ะเราก็จะใช้ได้แค่สี่เส้น ส่วนตรงนี้เราจะเอาออก
มีหนาม
ค่ะ อ่า อายัมอายัมดึงให้เลย ค่ะเนี่ยค่ะส่วนเนี้ยที่ผอถามว่าด้านข้างไปอยู่ตรงไหนนะคะด้านข้างก็เอาออกค่ะ ก็เหลือแค่ใบดีอย่างเดียวค่ะ
ความหนา
อันนี้คือเอาออกเตยหนึ่งใบอ่ะเราจะเสียไปเกินครึ่งเลยนะคะที่เวลาเราเอามาค่ะ เข้ากันอย่างอย่างอย่างเส้นใยอย่างอื่นเนี่ยเขาทำ ทำลำต้นเขาอย่างนี้แล้วเราเราไม่ใช่ว่าอย่างนี้แล้วเป็นเส้นสวยแล้วนะคะ เราต้องใช้กระบวนการขูดให้อยู่ที่ค่ะ เพราะว่าถ้าเราวางไว้เฉยๆเดี๋ยวมันก็จะจะกรอบจะแข็ง ค่ะ
แล้วมันมัน
อ่าเอามาเลยมาแต่เดี๋ยวต้องวางไว้
เป็นเรื่องของ
ค่ะถ้าพอได้อย่างนี้แล้วก็จะก็จะหมักไว้สองคืนค่ะอย่างเงี้ย เดี๋ยวหมักในระยะหมัก แต่เนี้ยค่ะด้วยด้วยระยะการทำเราก็จะมาเดี๋ยวรบกวนเดินค่ะ ตัวนี้ประมาณปีแล้วค่ะตัวนี้ก่อนถ้าไม่รีบนี่พอแห้งมาหักหมด
นะฮะ
ค่ะ
เอาพอนี่เสร็จว่าก็มัดมัดแล้วก็ไป
ไปไปหมักไปหมักไว้สองคืนแต่ว่าเดี๋ยวที่หมักพอดีไม่ได้มีไว้ค่ะจะได้เป็นเตยแบบนี้ เตยแบบนี้เราก็ยังทำมาไม่ได้เราก็ต้องขูดอีกเนี่ยเกียเกียพูดพูดพูดแต่ว่าเคยพูดก็
มาใช้วิธีไปตากกี่วัน
ตากวันเดียวค่ะแดดเดียว
ตากวันเดียวแล้วก็เอามาขูดใหม่
ค่ะ
ลองทำดูนะ
ค่ะเดี๋ยวจะมีช่างช่างครูช่างของเราจะสอนให้ดูนะคะไม่ได้เราจะใช้เตยสี่เส้นประกบคู่กันนะคะก็จะเป็นสองเส้น ประกบคู่ประกบคู่เข้า
ใช่ไหมฮะจริงๆผมว่าเราเปรียบนะเราก็ต้องออกแบบผลิตภัณฑ์ที่มันเหมาะกับคนนั่งเครื่องซื้อ ใช่ไหมครับมันจะลงตัวมันก็จะเกิดยอดที่ที่จะต้องทำเนี่ยประมาณเกือบสิบจุด นะครับ ยกตัวอย่างตั้งแต่เริ่มต้นเลยตั้งแต่ตัดเตยเมื่อกี้ถามว่าเตยเนี่ยเราต้องปลูกกันสสปเรากำลังจะเปลี่ยนชื่อ จะใช้ชื่อว่าสถาบันส่งเสริมศิลปะหัตถกรรมไทย หน้า ภารกิจเนี่ยที่แต่เดิมเนี่ยในกฎหมายแทบทุกที่เพราะฉะนั้นกระบวนการต่างๆเนี่ยเนื่องจากของผมเนี่ยเป็นองค์การมหาชน ถามว่าองค์การมหาชนคืออะไรคือหน่วยงานของรัฐรูปแบบหนึ่งซึ่งไม่ใช่ระบบราชการ มีความคล่องตัวกว่า เราตัดสินใจเรามีระเบียบที่ไม่ได้รัดกุมเหมือนกับราชการเพราะฉะนั้นเราทำงานเหมือนเอกชน นะครับเมื่อวานผมต้องตำหนิทางทีมงานว่าคุณจัดงานกลายเป็นราชการไปเลย แล้วมันทำให้ผมกับสื่อไม่ได้คุยกันเลยแล้วก็ไม่มีโอกาสได้ซักเพราะว่าผมคิดว่าธรรมชาติของสื่ออยากรู้จริงๆว่ามันเป็นยังไง ชุมชนชุมชนโดยเริ่มตั้งแต่ต้น ที่ว่ามีหลายจุดเช่นหนึ่ง ตั้งแต่เรื่องปลูก เราจำเป็นต้องมีความยั่งยืนแล้วก็กำลังนัดหมายกับทางคณะบดีทางด้านเครื่องมือของภาคกำบังว่าเรามาทำโครงการร่วมกัน เราลงไปในชุมชนเราเห็นตรงนี้เรามาทำเครื่องมือง่ายๆง่ายๆที่ต้องเป็นความเป็นหัตถกรรมอยู่นะครับไม่ใช่เครื่องมือแบบประเภททิ้งความเป็นหัตถกรรมไปเลยไม่ใช่ เอามาช่วยเพราะว่าต้นทุนของกลุ่มชุมชนเนี่ยไม่เคยคำนวณ ที่ผมถามเมื่อกี้ว่าเอาค่าหอยเป็นค่าแรงนั่นแหละ เขาไม่ได้คำนวณหรอกครับแต่ตามจริงถ้าคำนวณจริงๆแล้วเขาขายขาดทุนกันอยู่ทุกวัน แต่เขาอยู่ได้เฉยๆเพราะว่าบังเอิญมีหอยให้กินมีอะไรอื่นให้กินแต่ถ้าไปทำงานกันในเมืองหลวงจริงๆต้องไปเช่าบ้านก็ด้วยตายเลย สามสี่ตัวใช้เครื่องมือประมาณสามสี่ตัวง่ายๆนะครับแต่เรียบร้อยพอมาเป็นเอ่อมา ห้าหมื่นค่าต้นแบบไปตั้งสองหมื่นเจ็ดหมื่นเนี่ย ทางครูจันเพ็ญจ่ายไหวไหม ยิ้ม เราก็จะพยายามที่จะหาโมเดลเช่นอาจจะตั้งกองทุนขึ้นมากองหนึ่ง นะครับแล้ว เจ็ดหมื่น บาทเนี่ยทางบางทีเราต้องไปดึงคนเข้ามาทำงาน เพื่อที่จะให้เก่งในแต่ละสายงานแล้วผมก็วางแบบแผนในการทำงานเอาไว้ว่าจะต้องทำยังไงนะครับแล้วก็ไปเดินแต่ละจุดแต่ละจุด พอครบถ้วนเนี่ยเราเราเราไม่ได้หวังนะครับว่าชุมชนเนี่ยเราต้องอุ้มตลอดเวลา แต่เราหวังว่าชุมชนเนี่ยพอหลังจากที่เราทำครบกระบวนการแล้วเขาเดินได้เลย บางทีเขากลับมาเป็นครูให้เราด้วยซ้ำเอาประสบการณ์ที่เขาทำมาแล้วเขาได้ตลาดเพิ่มเติมแล้วเขามาสอนเรา